เมื่อเราสอนให้เจ้าเดินบนเส้นทางของตนเองตามลำพัง คำถามย่อมเกิดขึ้นในใจ หากข้าต้องเดินคนเดียว อะไรเล่าจะเป็นเพื่อนและเป็นเครื่องนำทาง คำตอบคือ เจ้าไม่เคยต้องเดินทางโดยลำพังอย่างแท้จริง เพราะมีสหายผู้หนึ่งที่ประเสริฐที่สุด เดินทางอยู่ภายในใจของเจ้าเสมอ เราเรียกสหายผู้นี้ว่า อัปปมาทะ หรือความไม่ประมาท ความไม่ประมาทนี้ไม่ใช่ความกลัว แต่มันคือสภาวะของสติที่ตื่นรู้อยู่เสมอ เปรียบเสมือนสารถีผู้กุมบังเหียนรถม้าไว้มั่น ไม่ว่าม้าจะพยศ หรือเส้นทางจะขรุขระเพียงใด สารถีผู้ไม่ประมาทย่อมนำพารถม้าไปสู่จุดหมายได้อย่างปลอดภัย อิสรภาพที่เจ้าได้รับจากการเดินทางบนเส้นทางของตนเองนั้น หากปราศจากความไม่ประมาทเป็นเครื่องกำกับ มันจะกลายเป็นความสะเพร่าที่นำไปสู่หายนะ จงจำไว้เถิด ในวาระสุดท้ายของเรา เราได้มอบมรดกชิ้นสุดท้ายไว้แก่โลก นั่นคือ จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ดังนั้น ไม่ว่าเจ้าจะรู้สึกเดียวดายเพียงใดบนเส้นทาง จงระลึกไว้เสมอว่า เจ้ามีสหายที่ซื่อสัตย์ที่สุดอยู่ภายใน จงปลุกเขาให้ตื่นขึ้น แล้วการเดินทางของเจ้าจะเป็นไปอย่างมั่นคง และถึงพร้อมด้วยปัญญา